สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทอมได้กล้องตัวใหม่จาก Sony มาลองให้ทุกคนดูกัน แต่มันเป็นกล้องที่หลายๆคนอาจจะเห็นแล้วแปลกใจว่า handycam อย่าง Sony ax สี่สิบสาม ตัวนี้มันยังมีขายกันอยู่อีกเหรอ แล้วตอนแรกทอมก็คิดเหมือนกันนะว่าใครที่จะซื้อกล้องแบบนี้ แต่พอได้ลองใช้งานจริงๆเนี่ยทอมชอบฮะ ทอมว่ามันมีจุดเด่นอะไรหลายๆอย่างที่น่าจะเหมาะกับการใช้งานของหลายๆคนตอนนี้เราไปแกะกล่องดูกันเลยดีกว่า เปิดกล่องของ Sony Handycam FDR-AX สี่สิบสาม ออกมาเราก็จะเจอกับแน่นอน คู่มือแล้วก็เอกสารต่างๆก่อนเลย ลงไปด้านล่างก็มีตัวกล้องที่ห่อไว้อีกชั้นหนึ่งกับ Accessories ต่างๆ ที่ก็จะมีสาย Micro ยู เอส บี อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จแล้วก็สายไฟ สาย Micro เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มีแถมมาให้ซึ่งอันเนี้ยทอมว่ามันดีมากแล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวแบตเตอรี่ ตอนนี้เรามาดูรอบๆตัวกล้องกันต่อเลยดีกว่าตัวขนาดของกล้อง Sony FDR-AX สี่สิบสาม เนี่ยมีขนาดใหญ่ไม่มากเท่าไหร่นะสำหรับมือทอมเองขนาดมันพอดีพอดีเลยแล้วน้ำหนักรวมกับตัวแบตเตอรี่ที่ประมาณ หกร้อย กรัมก็ถือว่าไม่หนักเท่าไหร่ด้วย ใช้ถือนานๆได้สบายๆ ที่ด้านขวามือนอกจากตัวสายรัดที่เราใช้ปรับขนาดให้เข้ากับมือได้ก็จะมีฝาที่เปิดเข้าไปแล้วจะเจอกับพอร์ต Micro ยู เอส บี ที่เอาไว้ใช้เชื่อมต่อข้อมูลกับช่องเสียบไมค์ขนาดมาตรฐาน สามจุดห้า มิล แล้วก็ที่ทอมชอบมากๆเลยก็คือมันมีพอร์ตสำหรับเสียบหูฟังไว้ให้เรามอนิเตอร์เสียงด้วย พลิกมาด้านบนมันจะมีบานปิดที่ถ้าเปิดออกมาก็จะเป็นที่ที่เอาไว้ใช้เสียบพวก Accessories ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น external mic หรือจะเป็นไฟขนาดที่ไม่ใหญ่มากก็ได้แล้ว ถ้าเกิดว่าเราใช้ไมค์ของ Sony เองอย่างตัว อี ซี เอ็ม จี แซด วัน เอ็ม ตัวนี้เราก็ไม่ต้องเสียบสายไมค์ต่างหากด้วย หรือถึงเราจะไม่ได้ต่อไมค์นอก ตัวไมค์แบบ สาม แคปซูลที่มีติดกล้องอยู่แล้วก็ทำงานได้ดี แล้วก็รองรับการอัดเสียงทั้งแบบสเตอริโอหรือจะเป็น Surround ห้าจุดหนึ่ง ก็ได้ ในส่วนของการควบคุมต่างๆ ตรงด้านบนมันจะมีปุ่มเลื่อนซ้ายขวาสำหรับการซูม ปุ่มกดสำหรับใช้ถ่ายภาพนิ่ง แล้วทางด้านหลังก็จะมีปุ่มเริ่มแล้วก็หยุดถ่ายวิดีโอ ตรงนี้จะเป็นที่สำหรับใส่แบตเตอรี่ แล้วก็ในนี้จะเป็นพอร์ตสำหรับชาร์จ ซึ่งเราสามารถเอาไว้ใช้จ่ายไฟให้กล้องทำงานโดยตรงก็ได้เหมือนกัน มาต่อกันที่ด้านซ้าย เปิดออกมาเราก็จะเจอกับช่องใส่การ์ดที่รองรับทั้ง เอส ดี card แล้วก็ Memory Stick ส่วนปุ่มควบคุมที่อยู่ทางด้านข้าง ปุ่มบนสุดจะเอาไว้ใช้สำหรับการเข้าไปดูไฮไลท์ที่ตัวกล้องสามารถทำให้เราดูได้แบบอัตโนมัติ ปุ่มกลางก็เอาไว้เข้าไปดูวิดีโอหรือภาพนิ่งที่เราถ่ายมาแล้วปุ่มล่างสุดก็จะเป็นปุ่ม power ถัดลงมาจะมีพอร์ต Micro เอช ดี เอ็ม ไอ เอาไว้ต่อสัญญาณภาพออกไปที่อุปกรณ์ภายนอก แล้วก็ถ้าเราพลิกลงมาดูด้านล่างของกล้องก็จะมี Thread Mount เอาไว้ใช้ต่อกับพวก Tripod อย่างเช่นตัว Mini Tripod จี พี วี พี ที วัน ของ Sony เองตัวนี้ที่เราสามารถเชื่อมต่อเข้ากับกล้องผ่านพอร์ต Micro ยู เอส บี แล้วก็ใช้ปุ่มควบคุมวันนี้สั่งงานได้แบบง่ายๆในเวลาใช้ จะใช้ถือ Vlog ก็ได้หรือจะใช้เปิดขาออกมาแล้ววางบนโต๊ะก็ได้เหมือนกัน ทุกคนที่ดูวิดีโอช่อง SUPERTOMMO อยู่น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าทั้งทอมแล้วก็ทั้งพงใช้กล้อง ดี เอส แอล เอ็ม หรือ mirrorless ในเวลาถ่ายวิดีโอ ซึ่งถ้าเกิดเราพูดถึงความยืดหยุ่นในระยะยาวเนี่ย ทอมพูดได้เลยว่ามันยืดหยุ่นกว่าเยอะ คือถ้าเกิดว่าพื้นฐานของตัวกล้องเองมันดีพอสมควรอยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะแต่งมันเพิ่มได้เยอะแยะเลย แต่ที่แน่นอนว่ามันต้องเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันก็คืองบที่เราต้องเอามาลงกับมันแล้วพอทอมย้อนกลับมาดูกล้อง handycam อย่าง Sony ax สี่สิบสาม ตัวเนี้ย ทอมว่าสำหรับหลายๆคนที่อยากจะทำวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นการเอาไว้ถ่ายเล่นๆ หรือจะเอามันมาใช้ถ่ายลง Facebook หรือ YouTube ทำช่องของตัวเองเนี่ย สามารถใช้กล้องตัวนี้เป็นตัวจบตัวเดียวในระยะยาวได้เลย เพราะ หนึ่ง มันใช้งานง่าย พวกเมนูอะไรเงี้ยก็ใช้ผ่านจอทัชได้ทั้งหมด แล้วก็เข้าใจได้ค่อนข้างง่ายด้วยตัว Viewfinder ที่เปิดออกมาแล้วกล้องมันจะเริ่มทำงานทันทีก็หมุนไปรอบๆได้ทำให้เราใช้ได้ทั้งเวลาที่จะถือถ่ายไปด้านหน้าปกติ หรือจะพลิกกลับมาเอาไว้ใช้ Vlog ก็ได้ ข้อดีข้อที่สองก็คือเราไม่ต้องซื้อพวกเลนส์อะไรเงี้ยมาเปลี่ยนเยอะแยะ ตัวกล้อง Sony ax สี่สิบสาม ใช้เลนส์ Zeiss Vario Sonnar T กับเซนเซอร์ Exmor R ขนาด หนึ่งส่วนสองจุดห้า นิ้วที่มีระยะ Optical Zoom อยู่ที่ ยี่สิบ เท่า คือเทียบเท่ากับเลนส์ Full Frame ที่ ยี่สิบหกจุดแปด ถึง ห้าร้อยสามสิบหก มิลลิเมตรเลย แล้วถ้ารวมกับระบบ Clear Image Zoom ที่มีการใช้ Digital Crop เข้ามาช่วยด้วยเนี่ย คือมันจะเพิ่มเข้าไปเป็น สามสิบ เท่าเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมี Gimbal ในตัว อันนี้ตอนที่เราเปิดกล้องใช้งานเราจะเห็นเลยว่ามันเริ่มทำงาน ตัวโมดูลกล้องข้างในเนี่ยมันพลิกขึ้นมาเลย แล้วมันก็ใช้งานได้ดีมากด้วย แต่ทอมต้องบอกไว้ก่อนว่าเราต้องไม่หวังนะว่ามันจะทำงานได้เหมือนพวกกล้อง Action Camera อะไรเงี้ย คือมันเอาไว้ใช้ถ่ายเวลาที่เราถือ Handheld หรือเดินไปมาอะไรอย่างงี้มากกว่ากล้อง Sony ax สี่สิบสาม รุ่นที่ขายในไทยรองรับการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุด โฟร์ เค Ultra เอช ดี ทั้งที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบสี่ เอฟ พี เอส ส่วนถ้าเราลดความละเอียดลงมาเป็น Full เอช ดี มันจะถ่ายที่ ห้าสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็ หนึ่งร้อย เอฟ พี เอส เพิ่มเข้ามาได้ด้วย ข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่ทอมต้องบอกไว้ก็คือ ถ้าเราสลับไปถ่ายโหมด ยี่สิบสี่ เอฟ พี เอส เนี่ย เราจะโดนล็อกการถ่ายไว้ที่เท่านั้นเลย ไม่สามารถที่จะเปลี่ยน frame rate ไปอันอื่นได้ถึงเราจะถ่ายที่ความละเอียดเท่าไหร่ก็ตาม แล้วในระหว่างที่สลับไปมาเนี่ย ตัว Memory Card ก็ต้อง format ด้วย ตรงนี้ทอมไม่แน่ใจว่ากล้อง Sony รุ่นอื่นๆมันเป็นเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าทอมไม่ได้ใช้กล้องของ Sony เป็นกล้องหลัก แต่ข้อดีมากๆเลยอย่างหนึ่งของกล้อง handycam ตัวนี้ก็คือมันไม่มีการจำกัดเวลาถ่ายต่อวิดีโอ คือถ่ายได้ยาวๆเลย ยาวเท่าที่ เอส ดี card จะพอจุได้นั่นแหละ แล้วที่ดีไม่แพ้กันก็คือแบตเตอรี่มันอึดมากด้วย ชาร์จเต็มครั้งหนึ่งมันใช้ถ่ายได้แบบ สอง ชั่วโมงกว่าๆ หรือถ้าเกิดว่าเราจะใช้ถ่ายที่บ้านแบบตั้งกล้องไว้นิ่งๆ เราก็ต่อสายชาร์จเข้าโดยตรงเลยก็ได้ ซึ่ง สอง ข้อนี้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือ ดี เอส แอล เอ็ม หลายๆตัวก็ทำไม่ได้ โอเค ทอมพูดถึงพวกสเปคอะไรต่างๆนานาไปเยอะแล้วเรามาลองถ่ายจริงกันเลยดีกว่า วิดีโอที่ทุกคนกำลังดูอยู่ตอนนี้เป็นวิดีโอที่ทอมถ่ายจากกล้องหลักที่ใช้อยู่ปกติแล้วก็ตอนนี้ทอมจะสลับไปถ่ายด้วยกล้อง Handycam Sony FDR-AX43 แล้ว ในห้องของทอมเนี่ยมันมีแสงค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าเอาไปถ่ายในห้องที่มืดกว่านี้เนี่ยตัวภาพที่ได้เนี่ยมันก็อาจจะมี grain หรืออะไรอย่างนี้มากหน่อย เสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้ยังเป็นเสียงที่ทอมอัดจากไมค์ตัวเดิม แต่ว่า
เดี๋ยวทอมจะเปลี่ยนเป็นเสียงที่อัดจากไมค์ของกล้อง Sony Handycam FDR-AX43 ให้ทุกคนได้ลองฟังกันว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง แล้วก็สุดท้ายนี้เราจะย้อนกลับไปดูภาพจาก
วิดีโอของกล้องหลักที่ทอมใช้อยู่ตามปกติอีกทีหนึ่ง
อย่างที่ทอมบอกไว้เลยว่ากล้อง Sony FDR-AX43 ตัวนี้มันเหมาะที่จะเอาไว้ใช้ทำคอนเทนต์หลาย ๆ แบบ แล้วอย่างหนึ่งที่ทอมคิดว่ามันเหมาะมาก ๆ ก็คือการเอามาใช้ทำ vlog นี่แหละ ด้วยความที่มันมี gimbal อยู่แล้วในตัวเองทำให้เราไม่ต้องไปหาซื้อพวกไม้กันสั่นอะไรอย่างนี้มาเพิ่ม ถึงต้องพูดตรงๆว่าไอ้ gimbal ตัวนี้มันอาจจะไม่ได้ทำงานได้ดีเหมือนกับการใช้กล้องพวก GoPro หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในการเดินถ่ายธรรมดาเนี่ยไม่ว่าจะเดินช้าหรือเดินเร็วขึ้นอย่างที่ทอมทำตอนนี้มันใช้กันสั่นได้ไม่มีปัญหาเลย แล้วก็ตัวเสียงที่ทอมกำลังอัดเข้าไปที่วิดีโอตอนนี้ก็เป็นเสียงที่อัดจากไมค์ของตัวกล้องเองโดยที่ไม่ได้ใช้ไมค์ภายนอกด้วย ตอนนี้ทอมเดินออกมาซื้อของแล้ว แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ไมค์ของ Sony ที่เมื่อกี้เอาให้ดูว่ามันอัดเสียงได้เป็นยังไงบ้าง ก็ ใส่หน้ากากอยู่ด้วย แล้วก็ เดินอยู่ริมถนนด้วยก็ได้เสียงออกมาประมาณนี้นะ จุดอ่อนอย่างหนึ่งของกล้องที่ไม่ได้ใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่มากอย่าง handycam ตัวนี้ก็คือเวลาที่เราถ่ายวิดีโอในสภาพที่มีแสงน้อยเนี่ยคุณภาพของภาพที่ได้เนี่ยมันอาจจะลดลงพอสมควร ตอนนี้ทอมลองถ่ายวิดีโออยู่ที่ คอนโดเนอะก็อยู่ชั้นล่างเนี่ยเวลาประมาณทุ่มหนึ่งแล้วก็ แสงมันค่อนข้าง น้อยละ คุณภาพภาพที่ทอมลองมองจากใน viewfinder เนี่ยก็คือมันดูโอเคนะ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องไปลองเช็คในกล้องใหญ่อีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงบ้าง
กลับมาในห้องกันแล้ว คือทอมต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วกล้อง Sony FDR-AX43 ตัวเนี้ยมันยังมีฟีเจอร์อีกหลายๆอย่างเหมือนกันที่ทอมไม่ได้พูดถึงแบบละเอียดอย่างเช่น การตั้งค่าในเวลาถ่ายต่างๆ ที่ถึงเราจะไม่ได้สามารถที่จะควบคุมแบบ manual ได้ทุกอย่าง แต่มันก็ถือว่ามีมาให้พอใช้ได้ ตัวฟิลเตอร์หลาย ๆ แบบเนี่ยคือโอเคสำหรับคนที่จะเอาไปใช้ตัดต่ออยู่แล้ว มันก็อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่แต่แน่นอนว่ามีมาให้ก็ดีกว่าไม่มี ตัวกล้องเนี่ยเราจะเอาไปใช้ถ่าย Time Lapse ก็ได้ หรือจะเอาไว้ใช้ถ่าย Slow Mo ก็ได้ส่วนการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนก็ทำได้ง่ายแค่ใช้ เอ็น เอฟ ซี แล้วถ้าเราจะเอาไปใช้แทนเว็บแคมก็ได้เหมือนกัน เพราะกล้องตัวนี้มันส่งสัญญาณ Clean เอช ดี เอ็ม ไอ ออกไปได้ด้วย แต่นี่คือต้องมี Capture Card ด้วยนะ คือเอาเป็นว่าทอมเอามาใช้แล้วทอมชอบมากเลย ถ้าเกิดว่าทอมไม่ได้ใช้กล้องตัวหลักที่ซื้อเลนส์มาเยอะแยะแล้วเนี่ย ทอมว่าทอมเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ได้เลย มันครบเครื่องมากๆ แล้วอุปกรณ์เสริมที่ทำมาให้ใช้คู่กันได้ด้วยเนี่ย ก็ยิ่งทำให้มันใช้ได้ง่าย แล้วก็เหมาะกับการใช้งานหลาย ๆ แบบมากขึ้นไปอีก คือ ทอมแนะนำเลยว่าสำหรับคนที่จะซื้อกล้องสักตัวมาไว้เพื่อใช้ถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะ ทอมอยากให้ลองดูจริงๆ แต่เรื่องหนึ่งที่ทอมอาจจะยังบอกไม่ได้ตอนนี้ก็คือเรื่องราคาที่ทอมยังไม่รู้ว่ามันจะเปิดขายอยู่ที่เท่าไหร่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทอมจะลงไว้ให้ในวิดีโอ description ละกัน แล้วถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นยังไง คิดว่ากล้อง handycam อย่าง Sony FDR-AX43 ตัวเนี้ยมันยังน่าซื้ออยู่ไหมก็มาคุยกันได้เลยที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ส่วนสำหรับตอนนี้ทอมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูวิดีโอนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์แล้ว ถ้ายังไม่ได้เป็นผู้ติดตามอยู่แล้วก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูกันบ้าง ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณครับ